หรือจะลาจอช่อง 3 บอย ปกรณ์พูดชวนเอ๊ะ หลังโดนถามเรื่องต่อสัญญากับช่อง เป็นอีกหนึ่งพระเอกแถวหน้าของช่อง 3 ที่แฟนๆหลายคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีค่ะสำหรับ บอย ปกรณ์ ฉัตรบริรักษ์ พอแจ้งเกิดจากละครชุดเรื่องดังอย่าง 4 หัวใจแห่งขุนเขา และมีผลงานปังๆออกมาให้ติดตามกันอีกเพียบ แต่ช่วงนี้ก็หายหน้าหายตาไปจากจอละครพักใหญ่ จนแฟนๆแอบหวั่นใจเลยว่าเจ้าตัวจะหมดสัญญากับทางช่อง 3 ไปแล้วหรือเปล่า ซึ่งเรื่องนี้เจ้าตัวก็ได้ออกมาตอบแล้วว่าสัญญาเหลือไม่ถึงปี แต่เดี๋ยวค่อยตัดสินใจอีกที โดยบอกเลยว่าสัญญายังมีอยู่ครับ ตอนนี้มีนักแสดงหลายคนเริ่มไม่ต่อสัญญา ความจริงแล้วผมก็ได้ยินมาบ้าง แต่บางทีเราก็ไม่ได้อัปเดตแบบเรียลไทม์ พอมีคนมาถาม พอมีคนมาบอกเราก็อ้าว หมดแล้วหรอ แต่บางคนก็เห็นตามข่าวบ้าง แต่ของผมเหลือไม่ถึงปีครับ ตอนนี้ผู้ใหญ่ยังไม่ได้เรียกเข้าไปคุยครับ ผมว่ารอถึงจังหวะเวลาก่อนดีกว่าค่อยตัดสินใจอีกที แหม เดี๋ยวค่อยตัดสินใจอีกทีนี่ทำเอาคิดไปไกลเลยล่ะค่ะ เพราะก็มีหลายคนเหมือนกันที่เคยบอกว่าเดี๋ยวตัดสินใจอีกทีแล้วก็ไม่ต่อสัญญา เอาเป็นว่าหนุ่มคนนี้จะต่อสัญญาอยู่กับช่อง 3 ไปอีกยาวๆหรือเปล่านั้น ก็ต้องรอลุ้นกัน เชื่อว่าถ้ามีความแน่ชัดเมื่อไหร่ ก็คงจะออกมาอัปเดตให้แฟนๆได้ทราบกันอีกที